งามงาม
มัม
งามงาม
มัมมัม
งามงาม
มัมมัม มัมมัม
อย่า
คือตัวใหญ่ไปเลย
<laughs> ให้อะไรคะ ให้ตัวไหน
โอ้
เออ โอ้ย คนเต็มหน้าเลย น้ำแตกใส่หน้าแล้ว กระเด็นกระเด็น โอ้โอ้ เอาดูด้วยค่ะโยนนะคะดูด้วยว่าเขากินไหม โอ้โห ชอบ โอ้ ไม่เก็บไว้ป้อนเต่าเลย วันนี้ไม่เจอเต่าเลยเนาะ เออ เต่าไม่มีเลยวันนี้ เลยแม่ว่าแล้ว <laughs> โยนเลยสะ อ่าคุณนกสนุกเลย <laughs> เออแบ่งนกกินด้วยเหรอ ตั้งตาโยน ตั้งตาโยนไกลมาก